คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะนะครับผม2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำนะครับ วันศุกร์นะครับที่ 15 มีนาคมพ.ศ. 2567 นะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับเอาสูตรมังกรทองไปจับนะครับก็ มาอยู่นะครับ81นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเข้าก็คือเข้านะครับหลุดก็คือหลุดนะครับแอดคิมคัดมาได้3ตัวนะครับก็คือ1เลข6นะครับแล้วก็เลข8ด้านไปคัดเลข8ออกจากห้องหัวใจ อดได้เฮ87แล้วก็81นะครับคัดเอาตัวที่ไม่ใช่มานะครับ สำหรับงวดนี้แอดคิมก็พยายามเต็มที่นะครับเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดงวดที่แล้วนะครับคัด8ออกไปนะครับก็ยอมรับว่าพลาดสำหรับเม็ดเดียวแอดคิมเจาะนะครับก็กันให้อยู่นะครับสำหรับทางเม็ดเดียวนะครับสำหรับทาง2ตัวก็อย่างที่ว่านะครับหลุดนะครับผมคัด8ออกไป งวดนี้ก็จะพยายามเต็มที่ นะครับผมพี่น้องนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิรักหรือเปล่า ก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่15นะครับตรงกับวันศุกร์พ.ศ. 2567 ก่อนจะไปรับชมนะครับแอดคิมก็มี ของขลังนะครับผม FC พี่น้องนะครับคือสาลิกาลิ้นทองนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ ชื่นชอบนะครับผมค้าขาย นะครับไว้สำหรับค้าขายเป็นกระตุดนะครับเมตตามหานิยมสาลิกาลิ้นทองนะครับผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยนะครับผมจากหลวงตาวัดสังขะนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ พอพี่น้องก็ได้ไปก็บอกว่ามีความโชคดีนะครับค้าขายก็คล่องนะครับปลุกเสกก็เรียบร้อยแล้วนะครับหลวงปู่ศกนะครับผมบูชานะครับผมเส้นละนะครับผม199 บาทนะครับสนใจเดี๋ยวไอ้คิมจะให้ ID Line เข้าเนาะนะครับใครสนใจก็แถมผ้ายัน1ผืนนะครับ โอเคนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักสำหรับงวดที่แล้วเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะครับงวดที่แล้วนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก แอดคิมคัดได้3ตัวก็คือ6 8แล้วก็2นะครับคัด8ออกจากห้องหัวใจพุทโธธัมโมสังโฆนะครับไม่งั้นเราก็จะได้เฮ81นะครับชุดวินก็มาอยู่นะครับ81นะครับ โอเคนะครับก่อนจะไปรับชมเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในเดือน มีนาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับสีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พังงวดนี้นะครับผมถ้าไม่คัด8ทิ้งนะครับจะได้อยู่นะครับงวดนี้พลาดเนาะ เดินทางมาถึง6ครั้งนะครับผม6ครั้งเข้า5นะครับไม่มาเลยก็คือ1ครั้งก็คือครั้งที่6ถ้าไม่คัด8ทิ้งมานะครับเม็ดเดียวเอ็กคิมลองให้8อยู่นะครับบางท่านก็ได้8 1อยู่นะท่านที่ชอบ8จะจับชุดวินเข้าอยู่ นะครับอันนี้ก็คือวันที่10 13ตรงกับวัน จันทร์หรือเปล่า13ตรงกับวันพุธ มีนานะครับ67นะครับตรงกับวันพุธเนาะนะครับข้อสอบออกที่7 8 1 8 5 7นะครับผมบางที่เอา78เป็นของข้อสอบล่าง นะครับบางที่เอา81บางที่เอา18นะครับสำหรับ875บนด้วยกัน นะครับงวดนี้ก็มาเฉพาะชุดวินนะครับก็ยินดีพี่น้องที่จับคู่จับวินช่วงนี้ก็ลองไปจับวินดูนะครับผมเม็ดเดียวของแอดอาจจะไม่ค่อยขลังเท่าไหร่นะ โอเคนะครับได้มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิม นะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับแอดก็มี3สูตรในการบวกคำนวณมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนเอ็มมินคิมนำโชคคำนวณในวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับผม ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูสำหรับวันพุธนะครับเลข8มานะครับผมมีพี่น้องที่เคารพรักเลข1ก็มา เลข5ก็มานะครับถ้าออก58นี่จะได้เฮอยู่นะ58นะชุดรองของเรานะครับ81ก็บางท่านก็จับวินเนาะอย่างที่อาคิมบอกนะครับถ้าชอบ8ก็จะมี81 84 85 82 80 89นะก็ได้81อยู่นะครับ โอเคนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับผมก็จะมีเลข6เลข3เลข7เลข4เลข1เลข0กับเลข8คือเลขส่วนเกินสามารถมาจบคู่จบวินได้เหมือนกัน นะครับวันนี้ไอ้คิมก็จะใช้สูตรมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับชุดวินนะครับก็จะมี0 1 3 6 8 แล้วก็7นะครับ0 1 3 6 7 8 8 6 7นะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดชอบก็ตามนะครับ เน้นรูดนะครับผม ถ้าไม่ชอบด้วยก็เอาตัวรองนะครับพี่น้อง เน้นรูดนะครับอยู่ที่8นะครับ8กับ7 7 กับ 8 นะครับเลขพี่เลขน้องเลยนะครับเน้นรูด7กับ8นะครับตามชุดวินเลยนะครับ สำหรับ8 7นะครับผม7นะครับเน้นนะครับสายวิ่งสายรูด สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆสายวิ่งสายรูดเน้นรูด7นะครับก็จะมี ถ้าชอบนะครับ ก็จะมี07นะครับ71แล้วก็76นะครับกลับหัวด้วยนะครับผมถ้ามา6 7เป็น79เลยนะครับถ้ามา79จะได้ไม่ว้าบุญนะครับถ้าเจอ6เมื่อไหร่ไอ้คิมจะกลับเลยมันนิสัยไม่ดีมันชอบกลับหัว นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่น ก็ระวัง71นะครับแล้วก็76หรือว่า79นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้นนะครับสายวิ่งสายรูด เน้นรูดอยู่ที่8นะจะมี08นะครับ81 8118นะครับแล้วก็8778นะครับหรือซีพี่น้องอาจจะเป็น 0881838687นะครับก็ได้นะครับผมซีพี่น้องที่เคารพรักสำหรับในกลุ่มแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับสำหรับหน้าช่องเจาะ3คู่เจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับพี่น้องถ้าเจาะ5คู่หรือว่า6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับสำหรับสายเจาะสายรูดปลอดภัยนะครับ หรือ7ก็จะเป็น70 71 73 76 78 74ก็ได้นะครับที่คัดออกนะครับ สำหรับสูตรเจาะ3ตัวนะครับเด่นๆนะครับก็จะมี1 7 8 6นะครับ แล้วก็จะเป็น6 1 0 7นะครับเลขในตารางนะครับก็จะเป็น6 7 8 0นะครับเลขในตาราง สำหรับ6ตัวนะครับพี่น้องก็จะเป็น77นะครับให้เบิ้ลนะครับ7 7 6 1 8 7นะครับสำหรับ6ตัว นะครับให้ประมาณนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็ระวังนะครับผมเบิ้ลก็ระวัง77 88นะครับแล้วก็11นะครับสำหรับสายเบิ้ลให้3คู่นะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สาลิกาลิ้นทองนะครับผมของหลวงตาวัดสังขะนะครับผมก็ ID Line นะครับ999 888 KIMMY นะครับตามนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจตะกรุดของหลวงตานะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอคคินำโชคโปรดชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับหรือว่าข้อสอบเม็ดเดียวนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอเลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ